สวัสดีครับผม ปอครับบ๊อบปุ้ยครับมันนี่ มันนี่นะครับ ผมเอารถมาส่งลูกค้านะครับ อยู่อำเภอเดชอุดมนะครับผม รถไถนะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ครับผม ตอนนี้กำลังมาบ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้รถกลับมาฮอดแล้วครับผมอยู่ข้างหลังผมนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะฮอดบ้านลูกค้านะครับผม เดี๋ยวจะพามา เบิ่งนะครับว่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะครับรุ่นนี้นะครับ มีอย่างนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพอกันที่บ้านลูกค้าครับผม นะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม กำลังจะเอารถลงนะครับ ตอนนี้ก็ลงจอดเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายการใช้งานให้ลูกค้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ
ปรับโรตารี่หาไว้
ตอนนี้นะครับก็อธิบายการใช้งานนะครับ ต่อข่าวให้ลูกค้าก่อนนะครับผม
ใส่สองหนึ่งมักเลี้ยวกับสาม
รุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนเกียร์เดินหน้าเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังนะครับผม ครับง่ายครับ ยันมา
กันที่
อันนี้ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องเงินเหยียบคาดมันบ่ครับ เหยียบอยู่ครับ
ลูกค้าอยู่บ้านบัวงามนะครับผมอำเภอเดชนะครับผม ส่งให้เรียบร้อยนะครับผม
มันเงินมันจังว่าเป็นวัดเขาเสีย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อและฝากกดติดตามด้วยนะครับ หลังจากส่งรถแล้วนะครับ พาลูกค้ามาลองรถนะครับผม ลองไถเลยครับ ลูกค้าเคยครับคุณปตานะครับก็มาลองรถมา
ฮะไถเกียร์ไหน
เป็นยังไงครับไถดีบ่ เป็นไงดีบ่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ่าลองไถอันนี้เบิ้งไถอันนี้เบิ้ง
เพิ่นเพิ่นว่าไถกลางเลยก็ได้
ไถลองมึงเชื่อนะไถ ไถไถรถไถเลย
เป็นยังไงเป็นยังไงครับดีบ่
เอาไถไถรถไถรถอย่ามันตกเสียหนู โอ้ย ไป ครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับผม